คุณผู้ชมคะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
อืม
สมัยวิสามัญร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ล่าสุดก็คือเป็นทางฝั่งก้าวไกลแล้วก็หลาย
อืมครับ อืม
ๆ ท่านอาจจะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ บรรยากาศก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะคะ
อืม
เพราะว่าปกติเนี่ยวันแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางทีจบเที่ยงคืนก็มี
อ่าครับ
แต่ว่าวันนี้ก็จบประมาณสี่ทุ่มกว่า
ก็วันนี้เนื้อหาสาระก็เข้มข้น
ๆอืม
ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็หลักๆที่รัฐบาลจะโดนอภิปรายเยอะๆเนี่ยก็ยังเป็นอย่างเช่นเรื่องของเงินดิจิทัล
อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
อืม
ซะเยอะ
ใช่ค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องของงบประมาณในกรอบปีนี้ก็คือ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย
ครับ
วงเงินมันจะอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ก็คือ สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาท แน่นอนว่ามันมีการประชุมมาตั้งแต่เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมา
อืม อืมครับ
ซึ่งช่วงเย็นนะคะ คุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็หลังจากที่มีการรับฟังการอภิปรายไป ท่านก็บอกว่าก็มันเป็นเรื่องของสีสันทางการเมืองเพราะว่าประเด็นบางอย่างหลายคนอาจจะถามว่าโอ้มันอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของถ้อยคำมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไหม
อ่าครับ อืม มันมีบางคำ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นวลีเด็ด
อืม
บางอย่างของวันนี้อืม
ใช่ค่ะ ท่านก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นสีสันค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
อืมครับ
คุณผู้ชม และท่านก็บอกว่าเข้าใจว่ามันก็อาจจะมีการใช้ถ้อยคำแบบนี้ได้บ้างนะคะ
อืมครับ
แล้วก็หวังว่าข้าราชการประจำที่ทำเรื่องของงบประมาณกัน ก็คงไม่ได้มาคิดอะไรมากมายเช่นกัน
ครับ
ซึ่งวันพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาร่วมประชุมสภาตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
อืม
ที่การทำงบทำแบบอะไรนะจะต้องใช้แว่นขยายสายตาสั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ ก็เป็นก็เป็นสีสันการเมืองครับไม่ได้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็เราก็ตั้งใจทำกันอยู่แล้วแต่ว่าก็หวังว่าคนทำข้าราชการประจำที่เขาทำกันมาเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับเพราะเขาเสียเวลาในการทำเยอะเหลือเกินเขาก็ใส่ใส่กายใส่ใจเข้าไปพอสมควรแล้วก็มาใช้คำพูดด้อยค่ามันก็ นะครับไม่เป็นไรหรอกครับก็ทราบอยู่ว่าเป็นเรื่องของสีสันการเมืองครับ
สำหรับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาท จัดทำภายใต้ยุทธศาสตร์ หก ด้านค่ะ โดยตั้งงบประมาณแบบขาดดุลเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท หรือว่าถ้าคิดเป็นสัดส่วนที่มันเพิ่มขึ้นก็คืออยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรมากที่สุด ห้า อันดับแรก คือกระทรวงการคลังค่ะ อยู่ที่จำนวน สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท กระทรวงศึกษาธิการอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท กระทรวงมหาดไทยอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ขออภัยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท กระทรวงกลาโหมอยู่ที่ สองแสน ล้านบาท และกระทรวงคมนาคมอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ